สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับผมช่องเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผม จะเป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้าย ของแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 12 กันยายน 2568 ครับผม นะครับ แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่าน โชคดี ครับผม ที่เห็นอยู่นี่นะครับผมเป็นลาวพัฒนานะครับผม นะครับ ตรงนี้คือสูตรบนล่างยังไม่ได้แยกนะครับ ได้ 12 คู่เจาะนี้ครับผมนะครับ ใน 12 คู่เจาะนี้นะครับผมก็นำมาคัดนะครับนำมาคัด ต้องเล่าอย่างนี้ก่อน สูตรนี้นะครับเป็นสูตรนะครับเป็นสูตรกำลังวันนะครับเป็นสูตรกำลังวัน นะครับ ตัวเด่นนั้นนะครับก็จะเป็น 581 นะครับตัวเด่นจะเป็น 581 กำลังวันนั้นก็คือ 2480 เมื่อเอานะครับทั้งตัวเด่นและ สูตรกำลังวันมารวม มาจับคู่กันนั้น จะได้ตัวเจาะทั้งหมด 12 คู่เจาะในทุกครั้งนะครับในทุกครั้งนะครับ ในรอบวันที่ 12 กันยายนนี้นะครับผม 68 ก็ได้ 52 54 58 50 80 82 84 88 80 12 14 18 10 นะครับ เมื่อได้ 12 คู่นี้แล้วนะครับก็นะครับเป็นแนวทางให้พี่น้องได้แล้วว่านะครับ สูตรนี้เป็นบนล่างก็สามารถใช้กับบนกับล่างได้ นะครับ เมื่อเราได้ทั้งหมด 12 คู่เจาะนี้ก็ถือยังเยอะอยู่ ผมจึงหาสูตรนะครับผม ว่านะครับ บน ทั้ง 12 คู่นี้จะมีแนวโน้มว่ามาบนไหม ผมก็ใช้หลักสูตรหลัก 10 บนนะครับมาทำให้พี่น้องดูนะ ปรากฏว่ามันเด่นไปที่ 1 กับ 2 บนนะครับ ตรงไหนที่ติด 1 2 ก็จะเห็นรอยที่ผมขีดปากกาไอ้ดินสอไว้นะครับ 1 กับ2นะครับ1 กับ 2 128นะครับ128 ผมก็จะเขียนขีดปากกาไว้นี่ ทีนี้มันก็ยังเยอะตัวอยู่ก็ต้องเอาหน่วยมาตัด สูตรหน่วยนะครับผมก็จะเด่นไปที่5 5 กับ 0 เมื่อ 5 กับ 0 นั้นก็จึงใช้ 10 นะครับ 10 ก็คือ 1 2 8 เป็น 10 5 กับ 0 เป็นหน่วย เพราะนั้นก็จะเป็น 15 ในนี้ไม่มี 15 ผมจึงเขียนด้วยดินสอตรงนี้ว่า 15 นะครับติดเด่นตรงนี้ แล้วก็ 10 ตรง 0 มีตรงนี้ครับจึงวงเป็นสีแดงนี้ไว้ 10 นะครับ นี่ครับ ตัวอื่นนั้นแค่ขีดเส้นใต้นะครับที่วงสีแดงนี่คือชน 10 หน่วย 2 ครับ 2 ชนไปที่ 25 ก็จะขีดสี เหลืองนี้ไว้ นะครับ 20 มีไหมไม่มีผมจะเขียนด้วยดินสอว่า 20 ตรงนี้ครับผม2คู่ที่ไม่มีใน 12 คู่เจาะนี่ก็คือ 15 กับ 20 นะครับ ถ้าไม่มันหลุดจากเหล่านี้ก็จะมา 12 กับ 20 แต่ผมก็ลงให้เฉยๆด้วยดินสอผมไม่ได้ลงนอกเหนือจากสูตรของผมนะครับอันนี้คือเล่าสู่กันฟังว่านี่คือสูตรสับย่อย มีมาเพิ่มแค่ 12 กับ 15 กับ 20 นี่คือแนวโน้มว่าจะมาบน เมื่อเราเห็นแนวโน้มว่าจะมาบนแล้วก็ได้2คู่ที่เด่นๆก็คือ 52 กับ 10 เราก็ต้องมาดูล่าง ผมใช้สูตรหลักร้อยทั้งหมด2สูตรประกอบกับสูตรหลังบ้านอีกนะครับประกอบกันอย่างไร2สูตรนี้ชนไปที่8กับ0นะครับ8กับ0นี้ผมก็ใช้สูตรหลังบ้านอีกนี่คือสูตรหลังบ้าน ที่ เป็นหลักร้อย หลักร้อยนะครับเอามาเพิ่มอีกปรากฏว่านะครับหลักร้อย0479เมื่อ0479ก็จะไปชนหลักร้อยตรงนี้ครับชน0ผมจึงเน้นให้0ตรงนี้ ในรอบของวันที่12กันยายน0ก็คือหลักร้อย นะครับ0ก็คือหลักร้อยนะครับ ผม ตรงนี้มี85ด้วยนี่นะครับ85 85 80นะครับ นี่ครับ นะครับผม วงให้นะครับ85 80นี่ครับ นี่ครับ <coughs> นะครับ ทีนี้เราก็เป็นตัวรองนะครับเพราะว่าตัวนี้หน่วยนี่เป็น5นะครับ หน่วยเป็น5 5 5กับ0นี่เป็นหน่วยนะครับ8นี่ นะครับเป็นหลัก10นั่นต้องกลับนะครับกลับตัวนะครับ กลับตัว นะครับ <coughs> ทีนี้ เมื่อเราได้0เป็นหลักร้อยผมก็นะครับมาทำอย่างนี้ให้ครับ นี่ครับ0ก็จะมี 1 0 0 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 0 9 0มีทั้งหมด10คู่นะครับ10คู่เด่นกับ10คู่ตัวรอง ตัวรองก็คือ8ตัวนี้ นะครับ นี่คือรอง นี่คือเด่น 10 คู่นั้น มันเยอะไปผมก็หาตัวมาตัดให้ตัดด้วยเด่นล่าง เด่นล่างก็จะเด่นไปที่ 6 7 9 นะครับ 6 7 9 0 นะครับ 6 7 9 0 ก็จะได้ 06 07 09 และก็ 00 นะครับนี่ครับ ก็มาดูตรงที่ผมสรุปให้อย่างนี้ นี่ครับที่ผมสรุปให้ นะครับ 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 ก็จะมีนะครับผมแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 12 กันยายน 2568 นะครับ ผมให้นะครับผมบน นะครับ รูดไปที่ 5 กับ 1 นะครับ 5 กับ 1 คู่เด่นนะมีทั้งหมด 6 คู่ มี 52 84 80 นะครับ 58 14 10 นะครับ เน้นไปสุดๆก็คือ 52 และ 10 นะครับ ตัวรองนะครับก็คือ 80 กับ 58 นะครับ ตัวรองคือ 80 กับ 58 84 กับ 14 เป็นตัวกันนะครับนี่คือแนวทางบนนะครับ ส่วนล่างครับ ล่างนี้นะครับเน้นไปที่ 0 ก็คือหลักร้อยนั่นเองนะครับแล้วก็ รองก็คือ 8 นะครับ คู่เจาะนั้นก็คือนะครับ เน้นไปที่ 60 70 90 นะครับ ตัวรองก็คือ 68 78 ตัวกันก็คือ 98 และ 00 นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ0นะครับผมจึงมาเน้นให้เป็น 0 5 2 0 5 8 0 1 0 ต้องอีกตัวหนึ่งครับ 080 นะครับ 080 นี่ครับ นะครับ นี่ครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ วันที่12 กันยายน 2568 ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม นะครับ ก็ขอให้นะครับผมเป็นประโยชน์กับ FC พี่น้องสูงสุดครับผม ก็ขออวยพรทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ